이건 민트 인가?
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเวลากินข้าวของพวกเราแล้วนะคะ เป็นอาหารไทยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
สุดยอด
พี่ออย
วันนี้หลังจากที่ขึ้นเขาแล้วก็รู้สึกโอเคมากๆเลยนะคะ
누나 좀 먹어 봐.
คุ้มค่ามากเลยค่ะอีดอก
맵 댄다. 이거 많이 맵댄다.
เดินขอรอบเจ็ด
พี่เฟียเป็นยังไง กินก่อนเนาะ
มีรสชาติ
เออ กินก่อน
ซัมซุงมันเลิศเนาะ
โอเคเดี๋ยวกินก่อนนะคะ
태국게 는
อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ มีปลาสามรสนะคะอันนี้
태국게는 게가
อันนี้ปูผัดผงกะหรี่
이 만해. 그래갖고 이게 이만해
มี
ไก่ทอด
가지고
ถ่ายให้หน่อยถ่ายไก่เรา
อันนี้อะไรอ่ะ
หมูผัดพริกแกง
หมูผัดพริกแกงอันนี้ ต้มยำน้ำข้น
ไม่เอา ไม่เอา
แซ่บมากค่ะเพื่อนๆ
วางเลยค่ะวางเลย คือจะถ่ายไหลคุยด้วยถ่ายไหล
타일랜드 게 이만해. 두껍고.
เผ็ดอ่ะ
맵긴 맵 구나.
อุ้ย ไก่หล่น กินเดือนเนาะเชิดสาย
แค่โน้น มาอีกหนึ่งเมนูนะคะพวกเรา
คุกเลยคุกเลย
นั่นคือ ผัดไทยลุงกิ้งหลดค่ะ ผัดไทยกุ้งสด
นี่นะคะตอนนี้ก็
จะกินให้ดู
เอาไหม
เรากำลังจะเดินมาสั่งชานมนะคะ
ขอ Wi-Fi หน่อยได้ไหมคะ
วันนี้มีมาโสมมาก เพราะว่าเมื่อคืนเมา แล้วก็ตื่นเช้าอีก
มีน้ำอะไรบ้างคะ
มันพูดภาษาไทยได้เหรอ
ชา drink drink drink
นี่พี่คนไทยเหรอ เหรอ
คนไทย
กูคนไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แฮ่
อยากเจอตดใส่ไหม
ไม่เป็นไร เรื่องธรรมชาติ
มีพวกชานมชาน้ำเย็นอะไรอย่างงี้ป่ะ
วันก่อนเพื่อน น่าเกลียดมากเลย
มีชาเย็น
งั้นเอาชาเย็นหนึ่งสองสามสี่สี่แก้วค่ะ
พี่ดาวชา สี่แก้ว
มีขนมหวานอะไร
Do you have
เออ
เลมอน ไทย สี่แก้ว
아, one size four glass.
No, one, four.
아, one size four?
Four glass.
พี่มีขนมอะไรบ้างล่ะคะ
ขนมหวาน
มีบ้าง
ก็มีกล้วยทอด
นี่ก็
กล้วยทอดไส้ครีม
นี่ถ่ายอยู่เหรอ
อืม
ถ่ายทำไม
ข้าวเหนียว
ถ่ายทำไมอ่ะ มีเหรอคะ เอา
เอาห่อกลับบ้านด้วยนะ
มันได้เยอะไหมคะที่นึงอ่ะ ชุดหนึ่งเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
นี่จะห่อกลับบ้านด้วย
ก็ประมาณคนหนึ่งเนี่ย
คนหนึ่ง
เอามา sample หลามก่อนไหมล่ะเผื่อไม่สอย
เอามาสับเอามาสับนี่ค่ะ
นี่เราจะตีกุ๊กใช่ไหมเนี่ย
No.
ข้าวเหนียวมะม่วงเว้ยเฮ้ย
แล้วมีอะไรอีกคะนอกจากนั้น
ก็มีแค่นี้
มีแค่นี้ค่ะกล้วยทอดเป็นไงอ่ะ
มันไม่ใช่กล้วยทอดหรอกมันเป็น
Yeah
เป็นไส้ครีมและไส้กล้วยไส้รสอย่างเงี้ย
อ้วก
ตอนนี้ก็มันจะเถียงกันนะคะ ว่าใครจะได้กินข้าวเหนียวมะม่วงเพราะว่ามีกระเทยสี่นางจะสั่งมาสามนี่ค่ะ
กูได้กิน
จะตีกันแล้วค่ะ เออกล้องสวยยิ้มเนี่ย
อันยอง
พี่กุ้งไม่ได้กินเพราะว่า
ไม่ใช่ว่าตอนนี้กินเวลากิน
อ๋อ
อันนี้กินได้ หนูหน้าไม่แต่งเลย
อยากให้นางซดน้ำให้เลยอ่ะ น้ำเร็ว
เดี๋ยวรอข้าวเหนียวมะม่วงกับชานมเย็นก่อนนะคะ
อันนั้นเผ็ดไหมอันนั้นเผ็ดมากไหมไปดูบุหรี่
น้ำเผ็ดน้องกินกัน
ป้อนสิ
บอกว่าชานมมาแล้วดูนะ จะแดกหมดไหมเนี่ย
มา
태국에서 이제 먹는 때 타이 아이스티라는데
ชานมที่เกาหลี
많이 달고
อยากกินไหมอ่ะเขาจะกินไหม
ลองไหม ถ่ายถ่ายถ่ายจกกึมจกกึม
ยิ่งกว่า
Thank you
เท่าไหร่กับลูกฟรีอ่ะ
อร่อยจริงๆด้วย
ดูโชว์
แม่ดูซะเดี๋ยวขอถ่ายชา
แล้วบอกด้วยว่า
อืม อร่อยจริง
เป็นกลิ่นชาตามมือเลยเนาะ
อืม
ยาย
เหมือนกินชาตอนควักควักควยเยี่ยวแล้วก็เอามาชงให้เรากิน
ถูก
ไอไอไอ
แล้วคนเกาหลีชงด้วยนะ
จิบ
เออ
คนเกาหลีชงมาเก่ง
อายาดา
มาอ้วนทิเชอร์ทิเชอร์
ชูไหน
นี่ค่ะดูผู้ใจดีของเรา
ชูไหนอะชูไหน
โอเค
ผู้สนับสนุนรายใหญ่
녹화 돌아가는
ผู้สนับสนุนรายใหญ่นะคะ อันนี้ทักษิณชินวัตรค่ะ
ปรบมือค่ะ
ชวนหลีกภัยค่ะ พี่เท่งค่ะ
เท่งหรือมาม
เท่ง
เอาเท่งเหรอ
เปลี่ยนละ
เอาเป็นเท่ง
เท่ง
เป็นเท่ง
และ ส้มเชงค่ะ ส้มเชง
และนี่ล่ะ นี่ล่ะ และ
อ๋ออันนี้
ยกเยกค่ะ
อันนี้
โอ้ย
ชมพู่ก่อนบ่าย
กัดตัวเองเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
คุณนึกไม่ออกอะตลกเป็นใคร
เอาเบอร์นี้แล้วเอามาถ่าย
พี่อ้อยกัดตัวเองเลยว่าเป็นโยกี้ค่ะ
ไม่ใช่โยกเก้งนะหุ่นดีสไตล์ไม่เชื่อดูสิ
โยกเยกจะกับสายัน
พี่เป้าเหรอ
นี่
เป้า
เป้าเป้า
นี่รอข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ มาแล้วค่ะเมนูสุดท้าย
아니 이것도 빼줄래요?
ข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวให้ดูก่อน
อุ้ยน่ากินมาก
นี่ข้าวเหนียวมะม่วง
อุ้ย
เอางี้ว่าขอชิมก่อนเลยแล้วกัน
뭐야?
ทั้งหมด3ชุดค่ะ
แกถ่ายไว้แล้วนะ
ถ่ายแล้ว
กินเร็วลุย
เราไม่เอาช้อนใหม่
อันนี้ อันนี้ให้นางเนาะ
นางไม่กินนี่ค่ะเรามาดูเมนูเด็ดกันนะคะ เด็ดมากข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ วันนี้โชคดีมากที่มาร้านอาหารไทยเราได้กินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็ชานมค่ะแก้วเบลอดูดิ
มะม่วงเย็นเลยนะ
มะม่วงเย็นมาก
มะม่วงเย็นมาก
ไงคะ
แต่ว่าข้าวเหนียวร้อนเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก
คะ
สุดๆค่ะ เยี่ยม
นี่
แค่นี้แหละ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ